กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย มื้อนี้จะมาตามแนวทางวัดกุดแห่เนาะค่ะ ยายน้อยบ่ได้มาตั้งหลายมื้อ แล้วก็ช่วงที่เพิ่นปล่อยเลขยายน้อยก็บ่ได้มาเนาะค่ะ ยายน้อยติดภารกิจไปทำข่าวทางอื่น ไปตามแนวทางตัวเลขทางอื่นเนาะค่ะ มื้อนี้ได้โอกาสดียายน้อยว่างแล้ว พร้อมที่จะมาตามแนวทางของ ทางวัดกุดแห่ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อย เอฟ ซี ยายน้อยทั้งหลายได้รับ ชมเนาะค่ะ ว่าตัวเลขเพิ่นแนวทางเพิ่น เป็นตามีโชคมีหมานนำเพิ่นบ่ เพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่ามันสิออกตัวใด ที่ให้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะ ยายน้อยก็มีหน้าที่มาทำข่าว มาตามตัวเลขไปฝากแฟนช่อง เอฟ ซี ยายน้อยพารวย แดดแน่จักน้อยกะทนค่ะเพื่อ เอฟ ซี นะคะบรรยากาศวัดมาผู้เดียว มาคนเดียวขอซึมซับบรรยากาศจักน้อยเนาะค่ะ บรรยากาศของทางวัด จะฝ่าวเบื่อเด้อค่ะ <laughs> อย่าฝ่าวจมให้ยายน้อยเด้อ ยายน้อยขอชื่นชมบรรยากาศจักน้อยก่อน เด้อค่ะคอยย่างไป คอยคอยย่างไปเนาะ แล้วก็คืนวันที่สิบห้าเด้อค่ะ ยายน้อยสิสรุปตัวเลขให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ เอาแบบส่วนตัวเลย เอฟ ซี ยายน้อยทั้งหลายห้ามพลาดเด้อ ยายน้อยจะสรุปตัวเลขให้ฟังโค้งสุดท้าย อันที่ผ่านมากะ ที่ส่งให้ในกลุ่มไลน์เด้อค่ะ ที่ส่งให้ในกลุ่มไลน์ให้ดูให้อ่านแล้วก็ให้เน้นดู ว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวใด ยายน้อยเน้นตัวใดให้ ให้สังเกต ให้สังเกตเนาะค่ะ อย่าถาถามอย่างเดียว ให้สังเกตเด้อค่ะ เพราะว่าคันถามแล้วคันเน้นให้เนี่ย มันบ่ถูกมันเสียใจแทนบ่อยากให้เปลืองเงินเนาะค่ะ บางทีนี่ เลขที่ให้ไปเออตรงใจจัดหนัก ไม่ตรงใจก็เบาๆ ยายน้อยก็เลย เน้นให้คอมเมนต์เลยว่า ตัวนั่นตัวนี้เด้อมันบ่ได้ ยายน้อยให้เป็นแต่เพียงแนวทาง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เนาะค่ะบ่อยากให้เสียเงินกันหลาย เงินทองมันหายากเนาะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะบรรยากาศภายในวัด มีผู้มาบ่น้อ เด้อค่ะสัญลักษณ์ของทางวัด เปิดปิดเป็นเวลายายน้อยบ่ได้มาตามโดนแล้ว เด้อค่ะบรรยากาศ บรรยากาศทางศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำนี่เพิ่น เพิ่นสร้างใหม่สร้างแล้ว สมัยแต่กี้ เพิ่นบ่มีเด้อค่ะ ตรงนี้นะเพิ่นบ่มี ศาลากลางน้ำตรงนี้บ่มี หนองน้ำนี้มันจะเป็นหนองน้ำที่เป็นมี จระเข้ดุร้าย แล้วทางนั้นก็จะเป็นทุ่งนาที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแถบนี้ หมู่บ้านนานกหงส์นี่เนาะค่ะเพิ่นทำนา ปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนาทั้งสามเทื่อพุ่นเด้ค่ะ นาปังนาปีแล้วก็นาหยังอีกล่ะ <laughs> บ่รู้ก็อยากเว้าเนาะพี่น้องเนาะ รู้แต่ว่าปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดนาสามเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะมันสิอุดมสมบูรณ์แค่ไหนมันจะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนเพิ่นจังได้เฮ็ดนาได้ตั้งสามเทื่อพุ่นน่ะเพราะหนองน้ำตรงนี้นี่เอง หนองน้ำหมองนี้เนาะค่ะที่เป็นต้นกำเนิดของจระเข้ตัวใหญ่ดุร้ายเนาะค่ะเพราะหนองน้ำมันใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์มันมี อีแข่มันก็เลยมาอยู่อาศัย มันก็เลยเป็นแข่ตัวใหญ่ดุร้ายเนาะพี่น้องเนาะ นะเอามาไปตามแนวทาง ตัวเลข อย่าสิว่ายายน้อยเว้าดูเด้อ <laughs> อดทนจักหน่อยนึง เอาซึมซับบรรยากาศเพิ่นนำแน่ตัวเลขก็ปล่อยไปหลายแล้วล่ะ ใจเย็นๆเด้อ เอฟ ซี ยายน้อยทั้งหลาย ใจเย็นๆ <laughs> ไปส่องอัน อีแขนำกันซะก่อนเนาะ ไปส่องอีแขนำกันซะก่อน อืมอีแขเงินล้านนี่ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางพรมเจ้าที่ เปิดหูเปิดตาให้เห็นตัวเลขโชคลาภเด้อ อันใดมีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยยายน้อยตกแว่นอีกแล้ว ไม่เอาแว่นตาลงมา เอาผู้ใดส่องเห็นเป็นตัวใดเด้อ อาจ้องนานๆจ้องนานๆจักหน่อยก่อนจังไปเอาแนวทางตัวเลขที่ทางวัดเพิ่นปล่อยเนาะค่ะ เอาผู้ใดเห็นตัวใดแล้ว โอ้ยเนาะบ่ได้เอาอันแว่นตาลงมานี่ อยากเว้ายากอยู่ว่าตัวใด อ่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก็ดีเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะยายน้อยแคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้ว โอ้ยเสียดายเนาะ แว่นตาไม่เอามาที่แน่แน่ ที่แน่แน่ ยายน้อยเห็นเลขห้า โอ้ยคันเป็นงวดก่อนนี่มาซองนี่รับรองว่าได้เงินเลยนี่ เออ แม่นบ่น้อบาดนี่มันสิเป็นตัวนี้อีหลีบ่พี่น้อง มันแม่นอยู่บ่พี่น้องยายน้อยเห็นตัวเก่าไหม เห็นตัวเก่า ตัวเก่าที่มันออกไปแล้วนะคะห้าแปด พี่น้องเห็นต่างบ่ อยู่มุมยายน้อยจ้องอยู่นี่ล่ะค่ะห้าแปด เฮาสิซื้อตัวเก่าโลดพี่น้อง อืม ปากอีแขตัวนี้มองนี่ล่ะค่ะมองเงินล้าน ป้ายนี่คือพระอาจารย์ทางวัดเพิ่นสิสร้าง อุโบสถเนาะค่ะเพิ่นสิสร้างโบสถ์ สร้างอุโบสถเนาะค่ะ ขอให้เลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะเพิ่นสิได้มีเงินมาสร้างอุโบสถ สมความมุ่งมา่ปรารถนาของทางวัดเพิ่นอยากสร้างให้มันแล้วเนาะค่ะ ขอให้เพิ่น เลขแตกเลขเข้าสามตัวตรงงวดนี้ ให้เพิ่นได้สร้างสมความมุ่งมา่เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เอ้ยผู้ใดกัน มีน้ำใจใส่ศรัทธากันมาซอยสร้าง นำเพิ่นเด้อผู้ใดมีโชคมีหมานกับตัวเลขเพิ่น ป่ะ เฮาไปเบิ่งแนวทางตัวเลข เอฟ ซี ทั้งหลายคือสิใจฮ้อนแล้วล่ะ อยากเห็นตัวเลขแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี อันวัดกุดแห่ทั้งหลาย ก่อนอื่นก็ต้องมาหาอีแขตัวนี้ซะก่อนเนาะค่ะ <laughs> อีแขตัวนี้ เอฟ ซี ทั้งหลาย อันเบิ่งช่องได้ก็สิเห็นเนาะอีแขตัวใหญ่นี่ อีแขตัวใหญ่นี่ อีแค่ตัวใหญ่นี่มีเลขบ่น้อ อีแค่ตัวใหญ่นี่ ยายน้อยบ่ได้เอาแว่นตาลงมานำ ก็ลดบ่เห็นดอกพี่น้อง จักมันสิเป็นตัวไรดอก คันเห็นกับมันเห็นตัวเก่า ตัวเก่ามันเคยออกแล้วนั่นแหม อืม ตาปื๊ดสวัสดีค่ะ
ขอให้
ตาปื๊ดหนาวไหม
มีความสุข
ยายน้อยพารวย
ขอให้ยายน้อยพารวยมีความสุข
เพิ่งมาเพิ่งว่างมา
วันนี้ยายน้อยมากับฝรั่งไหม
ใช่ตอนคนอื่นเขามายายน้อยก็ไม่ได้มาหรอกเพิ่งได้มาทำข่าว
ครับขอเชิญยายน้อยถ่ายเลขตามสบาย
อะไรนะ
ถ่ายเลขตามสบายเลยครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอให้ยายน้อยมีความสุขเยอะๆในการ
นี่เด้อค่ะแนวทางตัวเลขเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา ให้สังเกตตัวเลขเพิ่นเด้อ ตาปื๊ดบอกว่าอนุญาตให้ยายน้อยถ่ายทำได้ตามสบาย
ครับ
ให้สังเกตตัวเลขเพิ่นเด้อพี่น้อง
น้อยพารวย เอฟซีได้ถูกหวยรวยเยอะๆ
งวดนี้ <laughs> ให้สังเกตตัวเลขเพิ่นเด้อเจ้าค่ะพี่น้อง เอาซองให้ซองโดนโดน memory ยายน้อยเต็มอีกแล้ว memory เต็มอีกแล้ว
ห้าร้อยบาทได้หนึ่ง
อืม ยายน้อยมักมักโบสถ์หลังนี้ไอ้ศาลาหลังนี้
แบบ
ยายน้อยมักศาลาหลังนี้
รวย โบสถ์นะสิ
ชอบอ่าภาพวาดประติมากรรมบนฝาผนังเนาะค่ะมันงาม งามภาพวาดนี่แบบมีชีวิตชีวา เสมือนจริงเลยทุกอย่าง อ่ะซองพ่อใจแล้วบ่พ่อใจแล้วไป อ่ะซองพ่อใจแล้วให้สังเกตตัวเลขเพิ่นเด้อ ให้สังเกตตัวเลขเพิ่น
เขารวยแล้วเหลียวมองคนจนบ้างนะ
นี่เด้อค่ะสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของวัดกุดแห่ ก็คือสิ่งนี้เนาะค่ะ ประติมากรรมบนฝาผนัง สวยงามมากเลยค่ะ ถ้ามาบ่เห็นสิ่งเหล่านี้ทุกวันนี้ถ้ามาไม่เห็นภาพวาดบน ฝาผนังนี้จะไม่ใช่วัดกุดแห่เด้อค่ะพี่น้อง ทุกวันนี้ ถ้าไม่มาถึงตรงนี้ จะไม่ใช่วัดกุดแห่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สัญลักษณ์ของวัดกุดแห่ คือสิ่งนี้เนาะค่ะ คือสิ่งนี้เนาะ สัญลักษณ์ของวัดกุดแห่คือสิ่งนี้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามาไม่ถึงตรงนี้ จะไม่ใช่วัดกุดแห่
แล้วแต่คืนมาหนึ่งหมื่นหรือเปล่า
เด้อค่ะพี่น้อง อ่ะเบิ่งเอาเด้อบางคน ระหว่างแผ่นกล้องหรือกล้องจับอยู่นี่ก็อาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภ ขอให้ทุกคนอธิษฐานจิตตั้งจิตตั้งใจ สมาธิดีๆแนมดีๆขอภูมิเจ้าที่เปิดหูเปิดตาให้มองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะเนาะอ่ะ ส่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่องเอายายน้อยสิพยายามถือกล้องให้นิ่งๆเด้อค่ะ ยายน้อยจะพยายาม อ่ะสงบยายน้อยสิเศร้าเว้า รู้สึกว่าก็จะเห็นเลขอยู่มุม ยายน้องไอ มุมนี้ยายน้อยจ้องอยู่หม่องใดก็สิเห็นอยู่มุมนี้ล่ะค่ะ ก็จะเห็นอยู่มุมนี้นะคะ อ่าอยู่มุมนี้ นี่เด้อค่ะอ่าแผ่นช้าๆสัญลักษณ์ของวัดกุดแห่ เมื่อท่านมาถึงแล้วท่านก็จะต้องเห็นสิ่งนี้นะคะ ภาพวาดบนฝาผนังหรือประติมากรรมฝาผนังศาลาเนาะค่ะ ศาลาหลังนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ ก็เงินญาติธรรมพี่น้องเฮานั่นล่ะที่ร่วมบุญกับเพิ่นมาเพิ่นก็เอามาสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เงินบ่ได้หายไปไสเด้อเจ้าค่ะ เพิ่นก็เอามาสร้าง สร้างหลายมันก็บ่พอเงินมันก็เบิดเนาะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ใดมีน้ำใจใสศรัทธาอยากร่วมสร้างกับทางวัด ก็ขอเชิญเด้อเจ้าค่ะ ทางวัดยังต้องการปัจจัยที่สิมาร่วมสร้างอีกเยอะอยู่ ก็ขอให้เลขงวดนี้เพิ่นเข้าเนาะค่ะ ที่ได้เป็นตัวเลขโชคลาภ มาสร้างมาแปลงซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พระอาจารย์เพิ่นก็เอามาสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะเงินญาติธรรมญาติโยม ร่วมบุญกับเพิ่นมาเพิ่นก็เอามาสร้าง มาแปลงให้มันสวยมันงาม นี่ล่ะค่ะคือสิ่งที่ท่านทั้งหลาย โอนปัจจัยมาซอยเพิ่นเพิ่นก็สร้างจั่งซี้ล่ะค่ะเอาซองอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ยายน้อยสิพาออกไปอัน สัมภาษณ์ตะปึด เพิ่นมีตัวเลขบ่ ตะปึดสิให้สัมภาษณ์บ่ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ้าว มาคุยความฝันเล่าให้
ก็
เอฟ ซี ฟังหน่อยเอฟ
ผม
ซี ตะปืดเยอะเด้อ
เอฟซีเอฟ ซี ผมฝันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ฝันว่ามีคนเต็มวัดนี่หมดเลยมีเวทีดนตรีนะคนเต็มเลยนะ
เยอะ
คนเยอะมากแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวมีนักร้องผู้หญิงมาร้องเพลงอะ
ค่ะ
ร้องเพลงร้องร้องร้องผมก็ไปถามว่าเฮ้ยฉลองอะไรกันว่างั้น สงสัยฉลองอะไรกัน มันก็บอกว่าเอ้าฉลองถูกหวยไงว่างั้น
โอ
เอา
้
นักร้องมาร้องด้วย
ค่ะ
แล้วแป๊บเดียวมันก็เอาป้ายชูเลขขึ้นมาเลขกลายเป็นเลขเนี้ย
นั่นอยู่ตรงป้ายนั่นใช่ไหม
เออนั่นแหละเลขอ่ะมันโชว์ขึ้นมาอย่างนี้นะ
เขียนแบบนั้นเลยไหม
เขียนแบบเดียวกันเลยแล้วมันบอกว่าเนี่ยฉลองถูกเลขไงคนเยอะเต็มไปหมดเลยนะคน้นั่งบนเวทีก็มีอะไรก็มีนะผู้หญิงมันมาร้องเพลง
โอ้ยมาแท้ เนอะ โอ ย ค่ะ ค่ะ
ร้องใหญ่เลยร้องเว้งเว้งเว้ง
ฝันดีเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานเมื่อวานก่อนพวกยายนวลมา พวกพ่อสอพวกนั้นไม่ได้มากับเขา
อืม ใช่ ใช่อ๋อนั่นแม่น้อยไม่มากับเขา
เพราะว่าทำข่าวอยู่อีกวัดหนึ่ง
แม่นวลมากับพ่อสอแล้วก็
ค่ะแม่นวลคนงาม
แม่นาง แม่นางพารวย
แม่นวลใช่ แม่นางพารวนแม่นวลคนงาม
เออแม่นวลคนงามนั่นแหละมากันใหญ่เลยมาเอ๊ะแม่น้อยหายไปไหนเป็นสิบวันที่สิบแม่น้อยก็ไม่มา
<laughs> ใช่เนาะ จ้า จ้า <laughs> อะขอบคุณตาปื๊ดมากๆนะคะสำหรับความฝัน
ครับนั่นแหละเลขนั้นแหละครับเลขนั้นนะเอาไปเลย เอฟซี
จ้าเนาะเลขเลขที่อยู่บนกระดานนั่นเนาะตาปื๊ดเนาะจ้า
ทั้งหลาย จ้านั่นแหละเขาฉลองกันใหญ่เลย เอฟซี
อ๋อจ้า
งานใหญ่มากเลยแน่นคนแน่นเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
คนเยอะมากเลยผมฝันเห็นชัดเจนเลยนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมมีคนมาฉลองอะไรกันเยอะแยะก็เดินเข้าไปถามเขาบอกว่าถูกเลขไงว่างั้น
ค่ะ นี
เขาพูดมาแล้วเขา
่ ค่ะ
พูดมาว่าถูกเลขไงฉลอง
ฝันดีจริงๆเลยนะคะขอบคุณตาปื๊ดอีกครั้งนะคะ
นั่นแหละ ครับผมขอให้
จ้า
ครับ
ปูชีปะขาวเด้อค่ะ ยายหน่อยสิมาขอพรกับปูชีปะขาว ค่ะขอพรกับปูชีปะขาวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มายกหินเสี่ยงทายกัน ปู่ ปู่กราบขอพรได้ไหมคะปู่ งวดนี้ลูกจะถูกลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่ในกระเป๋านี่ขอให้ ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อปู่เด้อสาธุ ปู่ขอให้ยกหินขึ้นเบ้าเลยนะปู่นะ อืม ปู่เมตตา สาธุปู่ ถ้ามันจะถูกจริงอย่างที่ปู่ให้พรมาอย่างที่ลูกอธิษฐาน รอบนี้ขอให้มันหนักหนักแบบไม่ขยับเขยื้อนเลยนะปู่นะ ลูกจะได้มั่นใจว่ามันถูกจริงๆมันเป็นความหวังในชีวิตนะลูก ของลูกนะปู่นะสาธุ อืม ลูกไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเจ้าค่ะพ่อปู่ อืม แต่ว่าลูกจะมีโชคถูกจริงๆนะคะพ่อปู่ขอบคุณที่เมตตานะ ลูกจะมีโชคถูกลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลอตเตอรี่ในกระเป๋าถูกรางวัลใหญ่ๆได้จับเงิน สี่ห้าแสนเลยนะ ขอให้ยกเบ้าอยู่เลยนะปู่นะ จุดปู่หนักมาก ขอบพระคุณปู่ที่เมตตานะเจ้าค่ะสาธุ สองห้า โอ้สองห้าว่ะ คือบ่มีล่ะลอตเตอรี่ในกระเป๋าสองห้าคือบ่มี สิไปเอาเงินไสปู่เอ้ยซื้ออัน ซื้อใต้ดินว่ะเขาบ่ให้เด้อติดหนี้เขาหลายเขาไม่ให้ดอกปู่เอ้ย ทำบุญกับปู่หน่อย ปู่ไม่เมตตา สองห้า ยายน้อยเซียมซี่ได้เบอร์นี้เด้อพี่น้องเห็นบ่ เสี่ยงเซียมซี่ได้เบอร์นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อเห็นดีเห็นงามก็ไปจับไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลโลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เน้นล่างเด้อค่ะเลข เน้นล่าง เห็นบ่คะเลขหยัง เน้นล่างเด้อค่ะพี่น้องเน้นล่างเน้นล่างเด้อค่ะ ทำบุญเนาะ ทำบุญกับทางวัด ทำบุญกับทางวัดสี่สิบบาทเนาะค่ะเยอะหน่อยปัจจัยบ่เยอะเฮ็ดสี่สิบบาทก็พอเนาะ เอฟ ซี เนาะ ยายน้อยปัจจัยไม่เยอะ ร่วมทำบุญกับปู่ สาธุปู่ชีปะขาวเฮาค่ะสาธุ อืมค่ะ พี่น้องเห็นอยู่บ่ บ่เขย่า อธิษฐานเราก็จับเอาเลยได้สองหาชอบก็จัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นปู่พิบูล บ่รู้เพิ่นเอาปู่พิบูลไปไสเนาะค่ะ จะเป็นปู่ชีปะขาว เด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศรอบๆวัด บรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ วัดเก่าแก่สมัยหลวงพ่อพิบูลเนาะค่ะ สมัยหลวงพ่อพิบูล ตำนานจระเข้ดุร้ายเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาปราบจระเข้ จระเข้ดุร้าย เป็นหยังวัดนี้จึงได้ชื่อวัดกุดแห่เนาะค่ะไปกุดอีแข่เนาะค่ะ ไปกุดจระเข้ เด้อค่ะบรรยากาศรอบๆวัดนะยายหน่อยสิพาไปส่องตัวเลขอีก ซึ่งจะตาปืดกับฝัน ฝันตรงตรงกันกับเลขที่ขึ้นกระดานนั่นแหละเด้อค่ะพี่น้อง วัดกุดแห่นี่ก็สิมีอีกสิ่งหนึ่งคือตะปึด สัญลักษณ์ของวัดกุดแห่อีกสิ่งหนึ่งก็คือตะปึดเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปยายหน่อยสิพาไปส่อง ไปส่องอ่าตัวเลขเนาะค่ะ ไปส่องตัวเลขทางวัดให้พี่น้องวิเคราะห์พิจารณาตัวเลขเพิ่นเด้อค่ะ ตัวเลขวัดกุดแห่นี่ต้องเบิ่งลักษณะตัวเลขเพิ่นเขียนจังใด นะคะ ลักษณะตัวเลขน่ะเพิ่นเขียนจังใด ให้พี่น้องสังเกตเด้อค่ะ ให้พี่น้องสังเกตอ่ะ ส่องตาอีแขดูค่ะ เขียนตัวเลขบ่ ส่องเบิ่งดูพี่น้องเห็นเป็นตัวใด อ่า เนี่ย อีแขอีแขอีแขวัดกุดแห่เนาะค่ะ แต่ว่ายายน้อยเห็นอยู่ปากอีแขเงินล้านตัวนั้นนะ หาแปดไหม อืม เด้อค่ะ เอามาส่องตัวเลขอีกรอบสุดท้ายเด้อค่ะ รอบสุดท้ายก่อนสิจบคลิปเด้อค่ะพี่น้อง เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดมีโชคมีหมานกับตัวเลข กระโทรมาสอบถามทางวัดได้เด้อถ้าอยากร่วมสร้างอุโบสถกับเพิ่นเด้อค่ะ อยากร่วมสร้างอุโบอุโบสถกับเพิ่นกะโทรมาสอบถามทางวัดได้เลยเด้อค่ะ ยายน้อยนี่เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอเท่านั้น เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอเท่านั้นเด้อค่ะ ส่วนจะผิดหรือจะถูก จะมีโชคมีหมานสิซื้อได้บ่ซื้อถูกตัวนี้หรือบ่ก็ให้เป็นดุลดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยายน้อยเป็นแต่เพียงสื่อนำเสนอเนาะค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพาน ถ้ามีโชคมีหมานกับตัวเลขเพิ่นก็อย่าลืมบูชาตัวเลขกับทางวัดนำเด้อค่ะ สุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องยายน้อยทั้งหลาย จงมีโชคมีลาภถูกหวย รวยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันทุกผู้ทุกนาม รวยยกช่องเลยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ